สวัสดีครับสวัสดี360 องศานะครับ ตอนนี้ผมเองอยู่ที่ซีมันติงประเทศไต้หวันนะฮะไทเปนั่นเองนะครับ แล้วตอนนี้นะครับ วันนี้เป็นวันอาทิตย์นะครับที่ซีมันติงนะครับ จะมีเรียกว่ามีกิจกรรมมีการแสดงอะไรมาอยู่ตลอดนะครับ แล้วก็วันนี้วันอาทิตย์เนี่ยคนหนาแน่นมากนะฮะ แล้วคนไม่รู้ ไต้หวันมุงนะฮะเต็มไปหมดเลยนะฮะไม่รู้เขาจะแสดงอะไรนะครับเนี่ย แต่เห็นมีผู้ชายถอดเสื้อกัน2-3 คนนะฮะ ก็เลยอาจจะมีคนมาดูเยอะนิดนึง รออยู่โอเค แต่ว่าไม่รู้จะดูอะไร เดี๋ยวไปหาอะไรทานกันก่อนนะครับ ก็ กินอาหารไต้หวันมาหลายมื้อแล้วนะฮะเดี๋ยววันนี้พาไปกินอาหารไทยที่ไต้หวันกันครับ เดี๋ยวเจอกัน สวัสดีครับ แล้วเราก็มาถึงร้านอาหารไทยนะครับ ที่ไทเปที่ไต้หวันนะครับ ซึ่งร้านนี้ชื่อร้าน ThaiTown ก็ <coughs> เมืองไทยไทยนั่นเองนะครับ แล้วก็ วันนี้นะครับมาพิสูจน์ความเป็นไทยของร้านอาหารนี้นะครับ ที่นี่ดูครับ คนแน่นเอียดเลยแบบแน่นนิดมายืนรออยู่ตั้งเกือบชั่วโมงนะฮะและเมนูที่เราไม่ควรจะพลาดนะครับ และบางร้านอาหารไทยนะครับ ในต่างประเทศไม่มีนั่นก็คือผัดกะเพรานั่นเองนะมันมีด้วย และนี้ครับให้ทายว่าน้ำอะไรนะฮะ น้ำแทมมารินน้ำมะขามครับนี่ผมอยู่ไปหลายมาประเทศนะครับร้านอาหารไทยนะครับ ไม่ทำน้ำนี้ให้กินนะฮะแต่นี้ผมได้มากินรสชาตินะครับ มันคือน้ำมะขามไทยแท้ๆนะครับ ซึ่งเรียกว่าเป็นอะไรที่คุณถ้ามาที่ไทเปนะฮะรู้สึกว่าอยากกินอาหารไทยนะครับ มาที่ ThaiTown นะครับ ตอนนี้เห็นว่ามีประมาณ 4-5 สาขานะครับ ก็มากันได้นะ พอผมพูดภาษาไทยคนไทเปหันหน้ามามองกันหมดเลย แต่เขาคงไม่รู้ว่าคนไทยยังมากินนะครับ เดี๋ยวเรามาชิมนะฮะ รอ เข้มข้นมากแต่ออกเค็มหน่อย แต่ก็กะเพราเยอะดีนะฮะ เป็นพะแนงไก่นะครับ เป็นพะแนงนะฮะก็ดูดีนะฮะและนี่ครับ ยำมาม่านะฮะ โอ้โหแบบดูเข้มข้นมากเลยอะ ดูสิ อยากจะกินจริงจังมากเลยครับ มีทั้งเอ๊ะ มีหมู แต่เป็นหมูเนาะ เดี๋ยวขอลองชิมนะฮะแต่ร้อนจังเลย นี่พะแนง ได้นะมันไม่เผ็ดเหมือนตอนกินของไทยแต่ว่ามันต้องกินกับข้าวเพราะว่ามันเด่นไปที่เค็มหน่อยนะ ลองขอลองมาม่าดิ มันควรจะเปรี้ยวๆเผ็ดๆนะ อืม ปลามาม่าพอได้แต่ ออกเค็มเหมือนกัน หรือว่าผมนี่ลิ้นไม่โอเคกับเค็มก็ไม่รู้ ปกติเป็นคนที่ไม่ค่อยกินเค็มเลยนะครับแต่ก็มีเปรี้ยวเผ็ด อันนี้อร่อยสุด เอาตัวกินก่อนนะครับเดี๋ยวเจอต้มยำกุ้งครับ และเมนูสุดท้ายนะครับ ต้มยำกุ้ง หน้าตาก็ใช้ได้นะฮะ สีสัน มันใช่เลยมีอะไรบ้างมีกุ้งไหมมีกุ้งโอ้ย ซีฟู้ดเลยเพราะมีปลาหมึกด้วย มีหอยด้วยนะเมื่อกี้เหมือนเจอเปลือกหอยแล้วนี่ไง เดี๋ยวลองชิมก่อนนะครับ น่าจะร้อนอะ สีสันเหมือนเลยเนาะ มันใช่เลย นี่แหละรสชาติต้มยำแท้ประเทศไทย บอกเลยว่าคนไทย มาร้านนี้ไม่ผิดหวังแล้วก็คนไต้หวันนะฮะถ้าอยากกินของไทยได้แท้นะผมแนะนำร้านนี้ทำไม่เสียชื่อจริงๆนะครับ ผมว่าต้องมีหุ้นส่วนคนไทยแน่นอนเลย อร่อย เดี๋ยวขอทานก่อนนะครับ